สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี หรือสปน.มีหน้าที่ในการกำกับเร่งรัดสนับสนุนและติดตามการปฏิบัติงานของส่วนราชการ ทั้งในส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น เป็นศูนย์ประสานงานจิตอาสาภาครัฐ เป็นศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชนทั่วประเทศ เป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือแก้ปัญหาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในกรณีทั่วไป และการเกิดภัยพิบัติต่างๆ ในโอกาสที่สำนักนายกรัฐมนตรีก้าวสู่ปีที่ 90 สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีมุ่งมั่นที่จะทำงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานภายใต้รูปแบบชีวิตวิถีใหม่ เร่งขับเคลื่อนและติดตามการบูรณาการงานภาครัฐ การพัฒนาประเทศ การพัฒนาคุณภาพชีวิต การคุ้มครองผู้บริโภค และการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยประเทศชาติจะต้องมั่นคง ประชาชนมีความสุข เศรษฐกิจพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สังคมเป็นธรรม และสารทรัพยากรธรรมชาติยั่งยืน